เราจะมาตามหากุญแจดอกที่ 2 กัน จาก 5 ตัวเลือกดังต่อไปนี้เริ่มต้นจากเทสโก้โลตัสน้ำยาปรับผ้านุ่มไฮยีน น้ำดื่มสปริงเกิลกาแฟเขาช่องและเครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์ เอาตำแหน่งมาก่อน
ไดกินครับผม
เครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์มีกุญแจดอกที่ 1 ดอกที่ 2 และดอกที่ 3 ตำแหน่งเอาดอกไหนดีครับ
สองสองครับ
หมายเลข 2 ครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะ ในทุก 2 สมัย คุณจะได้เลือกไขกุญแจก่อน และไม่แน่นะฮะ คุณอาจจะเจอกุญแจดอกที่ใช่แล้ว
ขอเป็นดอกที่2ได้ไหมครับ
เอาดอกที่ 2 โอเคอ่ะ
เพราะว่ามันเลขคู่ไงแต่แบบเป็นสิริมงคลใช
อ๋อเลขคู่โอเคงั้นเอากุญแจดอกไม้ล่าสุดเลย
่ เอาเลยครับ
ขอให้โชคดีครับ ไปที่ Mitsubishi Attrage นะครับ เชิญครับ
ครับ สาธุ
สวดมนต์ก่อนปะ คุณจะเข้าทางเดียวกันเหรอครับ คุณไม่แบ่งกันไปสักคนละคนสองคนเหรอฮะ
ได้ครับ
โอเค
เข้าเลยนะ
มาเชิญครับ เชิญเดี๋ยวผมปิดให้ครับ
โอ้
เป็นยังไง บรรยากาศใน Mitsubishi Attrage
โอ้
มันแบบมันคือรถของเราใช่ไหมพี่
โอถูก ใช่
มั่นใจว่าเป็นรถของเราเลย
ครับผม
เอาละฮะ ขอให้โชคดี นี่ก็คือกุญแจ จากเครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์หมายเลข2ที่คุณเลือกเอาไว้
ครับ
วางไว้ข้างตัวเลยนะฮะ เท้าขวาเหยียบเบรกนะฮะ นิ้วเตรียมที่ปุ่มสตาร์ทนะฮะ ผมนับ 1 2 3 ถ้ากด ถ้าสตาร์ทติด Mitsubishi Attrage คันนี้เป็นของคุณทันทีเลยนะฮะ ขอให้แอลฟากับอาร์ตโชคดีครับ
ครับผม
พร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
นิ้วเตรียมไว้เลยครับ
ไปไป
เหยียบเบรกเลยนะฮะ เหยียบเบรกแล้วนะฮะ
เก็บแล้วครับผม
ผมจะนับ 1 2 3 สตาร์ทครับ แน่นอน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 โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้เอาแล้ว คุณผู้ชม รถยนต์คันที่ 5เกมแจกรถ เอาละเป็นของอัลฟาและอาร์ตนะครับเชิญโอ้โหเอา มาเลยมาเลยออกมาเลยออกมาเลยโอ้โหเอาแล้ว โอ้คุณผู้ชมคุณผู้ชมโอ้โห
โอ้ยมือสั่น
ผมจะเป็นลมคุณผู้ชม ผมจะเป็นลมพวกคุณดีใจไปเลยฮะ ส่วนผมจะเป็นลมอยู่ตรงนี้ โอ้โห ในช่วงเวลาไม่กี่เดือนนี่เราแจกกันไปนี่คันที่ 3 แล้วฮะ ตั้งแต่มีรายการมายังไม่ปีนี่เราแจกกันไป 5 คันแล้วฮะเพราะนั้นมานี่เลยฮะเดี๋ยวเฉลิมฉลองกันก่อน โอเคแอลฟาและอัสนะฮะรถยนต์ Mitsubishi Attrage รับไปเล ย ความรู้สึกมันเป็นยังไง
โอ้
น้ำตาจะไหล
ตื่นเต้น
ฮะ
ตื่นเต้นมากครับนะแบบไม่คิดว่ามันจะได้ จริงๆเหมือนแบบกะเรามาแบบสนุกสนุก
ใช่
ฮะ
เจ็บคอแล้วตอนเนี้ย
<laughs> เจ็บคอกินซะเจ็บคอเลยโอ้โหเอาละ แหมคุณป้องกันแชมป์ได้2สมัยนะฮะแล้วก็เลือกกุญแจแล้วทำไมคุณตัดสินใจเลือกดอกใหม่เลย
ผมมาในใจที่บอกเลยแบบ2แล้วแบบเลขคู่ไงนะเน็ก2กับ2มันต้องมาด้วยกันไง
อ่ะทีนี้ยังไงอาร์ตความรู้สึกเป็นยังไง
ส่งได้ไหมคะ
ฮะ
จะไปไม่ถึงบ้านเลยอ่ะ
ได้เลยครับผมมาเลยฮะ
ครับจะไปเลยฮะ
เปิดประตูหน่อยเร็ว
โอ้โห
มาเร็วเราพร้อมจะนั่งไปแล้วเร็ว
ใจเย็นใจเย็น
ใช่เลย
โอ้ยตายแล้วยังไม่ถึงบ้านเลยอยู่แค่ลานจอดรถ
อ๋อ เมื่อกี้ เด็กเขารับปากเอาไว้
ใช่เขาต้องไปส่ง
ว่าจะไปส่ง
ได้เลยครับ
เขาต้องไปส่งเร็ว
พี่กอบสุขพี่เจเน็ตเขาชนะคุณสองคนมาแล้วเขามาได้รถเลย
ใช่ต้องแบ่งมันอย่างเงี้ย
ผมไปส่งแล้วนะผมไปส่ง
โอ้ยเอา
โอเคดีใจด้วยนะลูกดีใจ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
แต่เรื่องนี้ยังไม่จบฮะเรื่องนี้ยังไม่จบโอเค
เดี๋ยวรอข้างนอกนะ
เอาละฮะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวรอที่ข้างนอกลานจอดรถเดี๋ยวไปส่งนะลูกนะ
ได้ฮะ
ได้เลยครับ
โอเคครับพี่เจเน็ตพี่กอบสุขครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แต่เรื่องนี้ยังไม่จบนะฮะเพราะว่าตอนนี้ถือว่าคุณได้รถยนต์ในเลเวลแรกไปละถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นต่อ เราก็จะ up level ขึ้นมาเป็นรถในคลาสที่สูงขึ้นนั่นก็คือ Mitsubishi Xpander Cross นะฮะแล้วก็ Mitsubishi Triton Athlete นี่คือรถในคลาสที่สูงขึ้นถ้าสมมติว่าคุณเล่นต่อและทำสำเร็จคุณจะสามารถเปลี่ยนรถในคันที่ใหญ่ขึ้นก็ได้แต่ถ้าเกิดแม้คุณทำไม่สำเร็จคันนี้เป็นของคุณวันยังค่ำคุณอยากจะลุยต่อหรือคุณพอใจแค่นี้ครับ
เอาไงสู้ไหม
คันนี้คือได้แล้วใช่ไหมนะ
คันนี้ก็ได้แล้วแต่ถ้าเกิด up class ขึ้นมาถึงแม้ ไม่ได้คลาสใหญ่แต่คันนี้ก็ไม่เสียไป เล่นต่อหรือพอใจแค่นี้
ลุยต่อครับ
สู้ครับ
ลุยต่อเลยนะครับโอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้เอาแล้วเครื่องติดแล้วไม่แน่คุณอาจจะเป็นคนแรกที่ได้ up class รถในรุ่นที่ใหญ่ขึ้นเล่นต่อเลยครับ